สิ่งที่เราเป็นมากกว่าผู้คุมก็คือมีความเสียสละเราต้องทุ่มเท บทบาทของเรือนจำก็คือควบคุมแต่ว่าที่สำคัญกว่าก็คือการพัฒนาถ้าเราไม่พัฒนาเนี่ยผู้ขังก็กลับไปอยู่บนทางเดิมบนทางที่จะมีทางเลือกให้ผู้ต้องขังก็คือการศึกษาการพัฒนาจะทำให้ผู้ขังมีทางเลือกทางเดินที่จะไม่กลับมาสู่เรือนจำอีกผู้คุมกับการศึกษานี่ก็เหมือนกับเสือที่เป็นแมวอ่ะจากที่การควบคุมนี่เราต้องเข้มแข็งดูธรรมะทแมงแต่พอเปลี่ยนบุคลิกมาเป็นครูเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนสถานะของการควบคุมคู่กับการเป็นครูด้วยจากที่เราต้องเข้มแข็งเนี่ยเราจะเป็นผู้ให้ก็คือให้ความรู้หรือว่ามันเปลี่ยนตัวตนของความเป็นผู้คุมไปเลยอ่ะสิ่งที่เราเป็นมากกว่าผู้คุมก็คือมีความเสียสละมากขึ้นเราต้องทุ่มเทต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้นเพื่อที่จะให้ผู้ขังเนี่ยได้รับความรู้ได้รับความช่วยเหลือจากเรามากที่สุดที่เราจะทำได้ผู้คุมเนี่ยไม่ได้เป็นครูโดยสายเลือดก็ต้องมาพัฒนาตัวเองก็ต้องมาฝึกตัวเองเพื่อที่จะได้มีความรู้แล้วก็ต้องไปเรียนรู้มากขึ้นเพื่อที่จะได้นำความรู้เนี่ยมาพัฒนาเขารับผิดชอบในเรื่องของการศึกษาแล้วก็ต้องทำหน้าที่ในเรื่องของผู้คุมก็มีเวรจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปควบคุมผู้ขังภายในแดนปกติทุกๆคนเหมือนกันอย่างน้อยๆก็ทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะเราอยู่ในเรือนจำแล้วมันไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้าทุกคนไขว่คว้าเอาโอกาสเนี่ยผมว่าไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่ใดนะโอกาสก็มีให้ทุกคนเสมอและที่ประทับใจอย่างนึงก็คือต่างชาติที่เขียนจดหมายภาษาไทยแล้วก็เขียนได้สวยด้วยก็คือเรามีความภาคภูมิใจอะที่เห็นการศึกษาของภาษาไทยของเราเนี่ยคนต่างชาติเขาก็อยากเรียนรู้เขาพูดได้เขาเขียนได้เนี่ยเขามีความสุขอะ
นักโทษเข้ามาในแต่ละครั้งเนี่ยอัตราโทษสูงเนี่ยภาวะสุขภาพจิตของผู้ต้องขังเองเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ามันมีความรุนแรงกับในความคิดของเขาแล้วก็อารมณ์ของเขาและความรู้สึกของเขานะครับก็คือตัดสินมาสมมติโทษตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกมีความวิตกกังวลซึ่งเขาต้องอยู่นานพอเขาได้รับโทษเสร็จแล้วมันก็จะเกิดภาวะแห่งความเครียดแน่นอนเพราะว่าโทษที่รับมามันสูงนักจิตเนี่ยเราก็ต้องเข้าประเมินและคัดกรองให้ทันท่วงทีว่าระยะแรกของเขาที่เข้ามาเนี่ยจะทำยังไงเขารู้สึกผ่อนคลายแล้วสามารถปรับใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำได้อันนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายมากกว่าครับเราก็จะมีแนวทางเป็นสามระยะแล้วกันนะครับผมในการคือหนึ่งระยะแรกรับของผู้ต้องขังเข้ามาเป็นระยะที่สองคือนักโทษที่อยู่ระหว่างการคุมขังเป็นระยะเวลายาวนานอีกระยะหนึ่งก็คือเป็นระยะที่ต้องเตรียมความพร้อมทางด้านจิตใจก่อนที่จะปล่อยออกไปสู่สังคมภายนอกสิ่งที่เป็นตัวแรงผลักดันที่จะทำให้ต่อไปได้การปรับพฤติกรรมการจัดโครงการต่างๆที่ทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยส่งเสริมมาให้เราที่ต้องจัดประจำเป็นทุกปีอยู่แล้วนักจิตก็จะทำผลักดันงานสุขภาพจิตแล้วก็ดูแลสภาวะทางจิตของผู้ต้องขังให้เป็นปกติได้มากที่สุดปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้ปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นพร้อมทำให้มีศักยภาพมากกว่าเดิมพัฒนาตนเองให้อยู่ในชีวิตในสังคมได้
นักสังคมสงเคราะห์หรือนักจิตวิทยาถ้าอยู่ในเรือนจำส่วนใหญ่เราไม่ได้มีแค่บทบาทเดียวผู้คุมคือต้องคุมผู้ต้องขังให้เขาอยู่ในระเบียบแบบเดียวกันแล้วก็เป็นนักสังคมในตัวเองสองหน้าที่ในตัวเดียวกันความช่วยเหลือผู้ต้องขังแล้วก็ต้องคุมผู้ต้องขังให้หลบหนีได้ด้วยค่ะความท้าทายของนักสังคมในเรือนจำคือเราต้องใส่ใจเราอย่าปล่อยปละละเลยในกลุ่มที่กลุ่มเปราะบางอย่างเช่นผู้สูงอายุผู้พิการผู้ไร้ญาติกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ถูกปล่อยปละละเลยในเรือนจำต้องอาศัยพึ่งของเจ้าหน้าที่ในการดูแลถามว่าเหนื่อยไหมใช่ไหมเป็นนักสังคมเป็นผู้คุมนี่เหนื่อยมากค่ะคนมีความแตกต่างแต่ละคนมานั่งคุยกันสิบคนมีปัญหาสิบปัญหาบางครั้งพวกพี่ต้องประชุมแบบสหวิชาชีพอย่างเช่นพยาบาลนักจิตนักสังคมแล้วก็หน่วยงานข้างนอกเพื่อที่จะระดมความคิดว่าในหนึ่งเคสเนี่ยเราจะช่วยเหลือผู้ต้องขังยังไงให้มีความปลอดภัยและก็สามารถกับสังคมภายนอกได้ก็ต้องระดมความคิดในสหของสหวิชาชีพค่ะพี่ก็มีความภาคภูมิใจถึงแม้ว่างานมันจะเหน็ดเหนื่อยมากน้อยแค่ไหนยินดีที่จะทำแล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่
สิ่งที่การมาเป็นพยาบาลในเรือนจำเนี่ยมันท้าทายตรงที่ว่ากลุ่มประชากรของเรานั่นคือผู้ต้องขังนี่แหละค่ะสิ่งที่เรารู้ว่าการดูแลผู้ต้องขังเนี่ยมันจะแตกต่างจากการดูแลคนข้างนอกต่างกันอย่างไรพอเข้ามาแล้วจริงๆแล้วค่ะการดูแลการรักษาค่ะมันเป็นมาตรฐานเดียวกันหมดในของวิชาชีพพยาบาลนั่นคือความเป็นมนุษย์ของคนทุกคนนะคะที่มันเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นในผู้ต้องขังหรืออะไรก็ตามค่ะสุดท้ายแล้วทุกคนสามารถที่จะเข้าสู่ระบบสุขภาพพื้นฐานเท่ากันหมดทุกคนการที่เราเข้ามาในเรือนจำค่ะจะขาดการติดต่อเลยแม้กระทั่งเครื่องมือสื่อสารวิชาชีพพยาบาลค่ะไม่ว่าจะเป็นข้างในเรือนจำหรือว่าข้างนอกค่ะความเสี่ยงก็มีหมดแต่มันอยู่ที่ว่าสติในการทำงานแต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าอยู่ข้างในเรือนจำค่ะความเสี่ยงนั่นก็คือเราทำงานกับผู้ต้องขังนะคะเราไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาคิดอะไรตรงนี้แหละค่ะคือความเสี่ยงที่เราจะต้องระมัดระวังเราอะคุยกับเขาตรวจเขาเนี่ยเราจะต้องมีสติด้วยนะคะว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่คือเหมือนเราต้องคิดก้าวล้ำกว่าเขาหนึ่งก้าวเพราะว่าเราจะต้องดูท่าทีไม่ใช่เราจะทำงานแบบทำปกติไม่ได้ค่ะเราจะต้องดูคิดไว้แล้วว่านี่คือผู้ต้องขังเราจะต้องระมัดระวังตัวเองมากที่สุดเพราะเราก็มีคนที่รักเรารออยู่ฉะนั้นเราก็ต้องเซฟชีวิตเราเหมือนกันค่ะ